ขอแสดงความยินดีกับคุณใหม่ดาวิกาโฮเน่รับบท
เดอะ วัน เอ็นเตอร์ไพรส์ทำถึงคว้า5รางวัลจากเวที FEED X KHAOSOD Awards 2025 ด้วยรางวัลแรกต้องขอปรบมือรัวๆ ให้กับสาวใหม่ดาวิกา หลังคว้ารางวัลนักแสดงหญิงแห่งปี สาขาซีรีส์ละครจากซีรีส์แม่หยัวทำเอาเจ้าตัวเป็นปลื้มที่สุดเลยเลยครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณช่องวันนะคะ ที่ให้โอกาสนี้กับใหม่แล้วขอบคุณพี่สันด้วยผู้กำกับคนเก่งแล้วก็ขอบคุณทีมพี่รักนะคะ ทีมเขียนบทด้วย ขอบคุณนักแสดงร่วมเนาะพี่ฟิล์มพี่ตุ้ยและทุกๆท่านเลยค่ะ มันไปกันเป็นทีม มันไม่มีงานไหนที่มันสามารถไปได้ด้วยตัวคนเดียว ใช่ มันต้องเป็นทีมค่ะทีมเวิร์กมันจะพาชิ้นงานนั้นสำเร็จค่ะ
3 รางวัลถัดมาผลงานจากบ้าน GMMTV ได้แก่รางวัล Top Tier Girl Love Series of the Year จากซีรีส์พลูโตนิทานดวงดาวความรัก รวมถึงรางวัลนักแสดง Girl Love แห่งปี ตกเป็นของสาวฟิล์มรัชชานันท์และสองหนุ่มสุดฮอตเพิร์ธธนพลและแซนต้าพงศพักก็ได้รับรางวัลคู่จิ้นแห่งปีไปครอง นอกจากนี้บริษัทเชน 2561 ยังคว้าเพิ่มมาได้อีกหนึ่งรางวัล คือ Best Chemistry จากสองหนุ่มภูกฤตินและพาเวลนเรศ สุดท้ายปิดท้ายกับสาวเก่งจากช่องวัน 31 อย่างเอิญเอิญฟาติมา คว้ารางวัลนักแสดงหญิงแห่งปี สาขาภาพยนตร์ จากเรื่อง Flat Girl ชั้นห่างระหว่างเรา วันบันเทิงขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัลด้วย